ส่งท้ายเรื่องเกี่ยวกับการแถลงข่าวตรงนี้ก่อนที่จะเปิดให้มีคำถามนะครับก็คงจะมี2เรื่อง การประชุม ครั้งต่อไปของวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการประชุมหัวหน้าพรรคนะครับวันนี้ผมก็จะเอาเรื่องที่เป็นข้อสรุปของการประชุมวงนี้นะครับไปพูดคุยกันต่อในการประชุมของหัวหน้าพรรคในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนคณะกรรมการชุดนี้ประชุมครั้งต่อไปวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ อันสุดท้ายก็คณะทำงานสัญจรจะเกิดขึ้นนะครับในแต่ละอันเนี้ยก็จะมีคน ที่จะเป็นตัวตั้งตัวตีในการที่บอกว่าไม่อยากจะประชุมแค่อยู่ในห้องแอร์หรืออยู่ที่พักอย่างเดียวอยากจะลงพื้นที่ไปดูไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นสุราก้าวหน้าที่อุบลราชธานีหรือปัญหา PM 2.5 ทาง ภาคเหนือเป็นต้นก็จะมีการทำงานแบบคณะทำงานสัญจร มากขึ้นในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับก็คงจะเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับแต่อย่างที่เรียนนะครับก็อยากจะเปิดโอกาสให้พี่น้องสื่อมวลชนได้มีโอกาสตั้งคำถามสัก 3-5 คำถามนะครับแล้วเดี๋ยวผมต้องไปประชุมที่ผู้ว่ากทมต่อก็มีโอกาสตอบคำถามอีกครั้งหนึ่งที่กทมนะครับเชิญเลยครับทางไทยรัฐนะครับพี่ประวิตรนะครับพี่แยมเมื่อกี้ด้วยใช่ไหมครับนะครับขอ3คำถามนะครับถ้าอย่างนั้นทุกท่านเห็นตรงกันเนาะให้3คนนี้ได้มีโอกาสคำถามแล้วก็เดี๋ยวไปที่กรุงเทพเดี๋ยวตอบอีกรอบหนึ่งเชิญเลยครับ
คุณพิธาคะเพื่อให้รวบรัดกับเวลาที่ทางที่มีอยู่นะคะคืออยากจะถามเพิ่มเติมจากที่คุณพิธาได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเรื่อง
ครับ
หุ้นไอทีวีค่ะ
ครับ
ข้อเท็จจริงณขณะนี้เนี่ยเรื่องหุ้นของคุณพิธาเนี่ยคุณพิธาขายไปจริงหรือยังคะอย่างที่
ครับ
เรืองไกรได้ออกมาเปิดเผยค่ะ
ครับ ไม่ใช่ขาย แต่โอนให้ทายาทเรียบร้อยแล้วสาเหตุเป็นเพราะอย่างนี้ครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมมั่นใจในข้อกฎหมายนะครับแล้วก็มั่นใจในหลักฐานของผมแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะมีความพยายามในการฟื้นคืนชีพ ITV ขึ้นมานะครับก็ได้ยินมีหลายท่านได้แจ้งให้ผมได้รับทราบว่าในอนาคตกับในอดีตเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันถ้าในอนาคตมีความพยายามที่จะฟื้นฟู ITV ขึ้นมาจริงไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางธุรกิจของเขาหรือไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางการเมืองก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจโอนหุ้นให้กับทายาทไม่ใช่การขายนะครับอันนี้น่าจะชัดเจนที่เหลือรายละเอียดก็คือตามโพสต์ทุกอย่างนะครับขอบคุณครับเชิญคำถามที่2พี่ประวิตรครับ
พลเอกประยุทธ์บอกวันนี้ว่าไม่ห่วงเรื่องการเช็คบิลนะครับ ถ้าออกจากอำนาจ ไม่ทราบว่าทางรัฐบาลโดยเฉพาะคุณพิธา ถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยจะมีการจัดการหรือดำเนินการอะไรเกี่ยวกับบทบาทพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้นำคณะรัฐประหารหรือไม่นะฮะ
อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่สามารถอนุมานได้ว่า พลเอกประยุทธ์ก็คงจะยินดีเข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบว่าในช่วง 8-9 ปีเนี่ยมี การประพฤติผิดมิชอบอะไรบ้างเกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่ตั้งแต่รัฐบาลชุดแรกถึงชุดที่2แต่ก็ต้องเรียนไปยังพลเอกประยุทธ์ดังนี้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัว ที่ต้องการที่จะเช็คบิลนะครับคำว่าเช็คบิลคงเป็นคำที่ไม่ถูกต้องสำหรับรัฐบาลชุดนี้แต่ต้องการที่จะให้เกิดวัฒนธรรมรับผิด
อือฮึ
รับชอบนะครับถ้าพูดกับข่าวสด English ชัดๆเลยเนี่ยไม่ใช่ revenge แต่เป็นการ introduce accountability เข้าไปอยู่ใน system นะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่อำนาจผ่านการทำรัฐประหารก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้มาตรา 44 absolute power ในหลายๆเรื่องที่มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในหลายๆกฎหมายนะครับทวงคืนผืนป่าอย่างที่ทางพี่ทวีได้พูดไปนะครับเรื่องเกี่ยวกับการทำพรบเหมืองปี 60 แล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องนะครับที่อาจจะกระทบกับสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็สิทธิทั่วไปของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยถามว่ารัฐบาลนี้จะต้องการทำงานให้มี accountability เกิดขึ้นในการทำรัฐประหารไหมอันนี้แน่นอน แต่เป็นเรื่องของระบบแล้วก็ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้วก็ไม่ใช่การแก้แค้นแต่อย่างใดครับเชิญพี่แยมครับ
อยากถามในเรื่องของคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านแล้วก็คณะกรรมการแต่ละชุดเนี่ยค่ะเราวางรถแมพว่าสุดท้ายผลลัพธ์ของ คณะทำงานมันจะออกมาในรูปแบบไหนเช่นเรื่องของจะเป็นร่างแถลงนโยบายของพรรคร่วมต่อไปหรือมันจะออกมาเป็นแนวปฏิบัติในช่วงสุญญากาศช่วงเปลี่ยนผ่านนี้อย่างไรบ้างคะแล้วก็ที่กกต.บอกว่าอาจจะรับรองผลได้ภายในเดือนมิถุนายนมันมีการเตรียมความพร้อมในการเปลี่ยนผ่านสู่รัฐบาลใหม่อย่างไรคะ
ครับอายุของคณะทำงานนี้ก็คงจะอยู่ประมาณช่วง 2 เดือนก่อนที่เราจะตั้งรัฐบาลได้ถามว่าเอาไปปฏิบัติได้ไหมเราปฏิบัติไม่ได้เพราะว่าเขาคือ caretaker government ผมยังเป็น incoming government มันก็เลยจะมีความทับซ้อนตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่น้องข้าราชการก็สับสนประชาชนก็สับสนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหลายๆเรื่องเขาโยนไปให้รัฐบาลใหม่ผมมีความน่าจะเป็นว่าจะเป็นรัฐบาลใหม่ก็ต้องทำงานร่วมข้างหน้าเพื่อที่จะไม่ให้มีเรื่องของไม่ต้องมาปฐมนิเทศกันใหม่ไม่ต้องมาฮันนีมูนกันใหม่เพื่อที่จะให้ผลลัพธ์ที่จะเอามาใช้เนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นข้อเสนอแนะกับรัฐบาลผ่านสื่อมวลชนนะครับว่าถ้าเกิดคุณคิดเรื่องนี้ไม่ออกไหนๆคุณก็ยอมรับมาแล้วว่าอันนี้คุณจะไม่คิดคุณจะให้รัฐบาลชุดใหม่คิดผมก็คิดให้ก่อนถ้าเกิดท่านสามารถเอาไปปฏิบัติได้ถึงแม้ว่าจะต้องไปขอกกต.ถึงแม้ว่าจะไปขอครม.ก็สามารถที่จะบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนได้จริงเป็นเรื่องของการช่วยกันคิดถูกไหมครับแต่ในขณะเดียวกันผลลัพธ์ที่ต้องการก็คือสั้นที่สุดเมื่อเราตั้งรัฐบาลได้เลือกประธานสภาได้เลือกนายกรัฐมนตรีได้คณะ รัฐบาลชุดนี้ชุดที่30ต้องแถลงกับสภาว่านโยบายของเราคืออะไรแน่นอนเราเห็นมาด้วยในทิศทางที่ใกล้เคียงกันมากเราถึงได้มานั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้แต่เราเห็นปัญหาเหมือนกันไม่ได้หมายความว่าวิธีแก้ไขเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมาพูดคุยกันตั้งแต่ตอนนี้ว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นต่างกันเนี่ยมันคืออะไร พอไปถึงเวลาที่เราจะต้องประชุมครม.นัดแรกจริงๆจะได้ไม่ต้องไปทำตอนนั้นมันควรที่จะมาทำตั้งแต่ตอนนี้เพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันก็คือจะได้เห็นว่าการแถลงนโยบายกับรัฐสภาครั้งแรกที่มีเอกภาพและมีการทำงานจากทางฝั่งของภาคการเมืองด้วยกับทั้งทางฝั่งของภาคราชการด้วยและในขณะเดียวกันการประชุมครม. 10 11 12 นัดแรกในช่วง3เดือนในช่วง100วันแรกของผมเนี่ยผมสามารถที่จะคิดได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วว่าจะเรียงลำดับความสำคัญยังไง ในการที่จะแก้ไขปัญหาให้มันเกิดขึ้นให้ความเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วมากที่สุดแต่ไม่ใช่บอกว่าจะเอาไปปฏิบัติได้เพราะว่าเรายังไม่มีอำนาจนะครับถ้าตอบคำถามพี่ยามยังตรงไปตรงมาก็คงประมาณขนาดนี้ โอเคครับทุกท่านครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาทำข่าวในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอโทษที่อาจจะตอบคำถามทุกท่านได้ไม่ครบถ้วนยังไงเดี๋ยวผมไปประชุมกับทางผู้ว่ากทมเกี่ยวกับการบริหารจัดการกรุงเทพมหานครถ้าทุกท่านมีคำถามตรงนั้นก็สามารถไปถามต่อที่ตรงนั้นได้ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับขอปิดการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ